ขอรีวิวร้านป้าติ๋มแบบไม่อวย
ต่อจากคลิปที่แล้วในแคปชั่น
ไปกินที่หน้าร้านมา นี่จะเป็นกับข้าวที่ยังไม่ได้กิน เปิดด้วยเมนูพริกแกงวิญญาณไก่ก่อน
คือมันไม่มีเนื้อสัตว์เลย ไม่รู้ว่าขายไปได้ยังไงอันนี้เหมือนโดนโกงเลย
เฮ้ย
นี่ไม่ได้สนเลยว่ามันชื่อเมนูอะไร
แต่ร้านก็น่าจะคิดได้บ้างว่าควรจะมีเนื้อสัตว์ให้ลูกค้าเรื่องรสชาติเราก็รู้สึกว่ามันหวานๆเค็มๆไม่ได้อะไรขนาดนั้น
ขา
ออกจะหวานไปด้วยซ้ำเมนูนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่รู้สึกเฉยมาก แบบไม่กินดีกว่า
นี่ว่าเป็นราคา 50 บาทที่น่าเกลียดมาก
อันนี้ซุปเปอร์ตีนไก่ถุงละ 50 ก็รู้สึกว่าอันนี้โอเค ตีนไก่น่องไก่คือให้มาเยอะนะ ตีนไก่เปื่อยเคี้ยวเพลินอยู่ น้ำซุปข้น รสชาติจี๊ดจ๊าดดี แต่พอกินแล้วรู้สึกได้ว่าไม่ใช่มะนาวแท้ แต่ยังไงถุงนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ผ่าน ขอต่อด้วยผัดหมี่กะทิอันนี้ค่อยสมราคาหน่อย มีเนื้อไก่มีเต้าหู้คือแบบมาแน่นด้วยนะงงเลยรสชาติมันจะออกกะทิเปรี้ยวๆหวานๆเค็มนัวอร่อยดี ก็พอกินได้แต่ว่าไม่ได้อร่อยแบบว้าวน็อตให้5เต็ม10นะ อาหารต้มและผัดอันนี้ได้อยู่ ไม่ชอบที่ใช้มือจับอาหารมันดูสกปรกตัวกับข้าวถ้าไม่พร้อมก็อย่าเอามาขายแม่ค้าก็ควรจะคิดก่อนขายแบบ
เป็นแม่